ค่ะ <laughs>
กลับมาอีกแล้วนะคะ ในคลิปที่สองค่ะ
นี่
ค่ะ
ดูแฟนเขาดิ
ไม่ใช่แล้ว
นี่น่ารักหรือเปล่า
ใช่
เขิน
เขิน
นะ
เขินน่ะเขาฟังมันเสียงใครก็ไม่รู้อ่ะ อย่าเอ่ย อุ้ย
เอ้ยทะลึ่งอ่ะ
อย่าเอ่ยชื่อนะ ทำไมไม่เดินอ่ะ
ค่ะชื่อเฟิร์น
อ่
ไปเดินแล้ว
ค่ะ
าอะไรวะ
ล่องลึกค่ะ
ค่ะฮะ
นี่ทำอะไรกันเนี่ย
เราต้องล้วงและ
ดูสองคนหลัง
เดินให้ เดินให้ถึงซวงใน
ใช่
บ้าบ้าว่ะเอ๊ะ
บ้า
เอ๊ะฮัลโหล
เวลา
ตัวเอง
ทำอะไร
นี่ มือใครรู้เปล่า แฟนเขาเอง น่ารักเปล่า
พูดกับใครอะ
ใช
พูดคนเดี
่
เออพูดกับใคร
ยว
เราของคน
พูดเดียวพูดกับกล้องใช่ไหมอ๋อสวัสดีค่ะ
เคยเห็นอุลตร้าแมนเปล่า
คลิปที่สองค่ะ คลิปที่สองไม่มีอะไรมากหรอก
เคยเห็นอุลตร้าแมนเปล่า
เรากำลังเดินกลับบ้านกันอยู่นะค
นี่ไงอุลตร้าแมน
ใช่
ะ
เดินยังหารถไม่เจอเลย
อ่ารถไม่เจอ
ใช่ไหมแนง
ความจริงแล้วรถมันผ่านไปสี่ห้าคันแล้วเราไม่ขึ้น
ไม่อยากขึ้น จ้า ฮะ안녕하세요มัมมี่จ๋า
นี่เธอพูดกับกล้องหรือเปล่า
ใช่เขาพูดกับกล้องอยู่
ก็สวัสดี
น่ารักเปล่า
อันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ
เนี่ยอุล
ห้องสิบเอ็ดค่ะปามี่
เนี่ยอุลตร้าแมนเขา
เด็กใหม่เด็กใหม่ เด็กใหม
คนเนี้ยอุลตร้าแมนเขาแต่ว่าตอนที่โดนแกล้งอะอุลตร้าแมนอะช่วยซ้ำเติมนะ
่
ไม่
รู้เปล่า
ไม่ใช่
มันต้องช่วยเหลือประชาชนสิ
เอออุลตร้าแมนก็ช่วยเหลือประชาชนใช่ไหมใครเคยดูบ้าง
อย่างนี้ เออ
ใช่ไหมอุลตร้าแมนต้องช่วยเหลือประชาชนเนี่ยอุลตร้าแมนตัวนี้นิสัย
สวัสดี
แต่เขาอะรักอุลตร้าแมนตัวนี้ดู
ความจริงไม่ใช่ค่ะทุก
เหรอ
ได้อะ
คน
ยังไม่เพ้อ
เขาเขาเขาไม่ได้เพ้อถึงคนที่เขาฝันนะ
ความจริงไม่ใช่เลยนะคะ
เอาเหรอ
เอ้ย
ไม่เพ้อเลย
ทำไมทำไม
เล็กจ้ามี
สวัสดีค่ะ
ไม่เอา
มันเป็นต้นเล็กๆนะทุกคนจำไว้เขาชื่อเป็นรุ่นพี่ด้วย เอ้ย
ไม่เอาปามี่น่ารัก
พี่แอม พี่แอม
พี่แยมไม่เอาไม่เอาพี่แยม
ใช่พี่แอม
จะเอาปามี่
ขอเฟซ
ออกไปแล
ขอถ่ายรูป
้ว
ใช
ขอไลน์ด้วยใช่ไหม
่
แต่ว่าเขาอะนะ
เราเห็นด้วยใช่ปะ
เห็นด้วยใช่ไหมเออ
ทำไมทำอย่างนี้แต่ว่าเขาอะถ่ายรูปกับมี่หลายรอบอยู่
นี่ใครเนี่ย เออ
ใครอะ
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ใคร
ใครเอาแกไม่รู้แล้วเขาจะรู้
เออเออไม่รู้ไม่รู้
เออ ไม่รู้ด้วย
ผีไง อ้าว อันยองนั่งปาเทโพ
เดินเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย รถผ่านไปกี่คันแล้ว
สี่คันไม่เคยคัน
สี่พ่อสิ
สอง
เขาบอกว่าไม่มีรถใช่ไหมแต่เมื่อกี้เขาบอกว่ามีสี่คันแต่ไม่ขึ้นสักคัน
เอาตายแล้ว
เพราะว่าเราคือรถใครเอ่ย
เราขึ้นรถไอ้ซามูไรเราจะไปเอาคืน่มันอุ้ย
ใช
หัว
ไปเอา
วิว
จุก
คืนมาสามสิบบาทไม่คืนกูเลย
วิวสวยมากอะดูดิ ที่รักดูวิว
อะไรนะ จ่ายยี่สิบเอ็ดทอนสามสิบ
เออใช่ อยู่
ใช่
จ่ายยี่สิบเอ็ดทอนสามสิบเข้ามา
เนี่ยเขาจ่ายยี่สิบเอ็ดมันไม่ทันเขาสักบาทเลยอ่ะ
ก็ต้องทอนสามสิบไง
ก็เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่แปดใช่เปล่า
อืมจะสามยี่สิบเอ็ดจุด
เห็นป้ายอย่ามาตกคณิตได้เปล่า
ตกคณิตมึงอะตก
ไม่ได้ตก แค่ติดศูนย์
เออ แล้วแพมไม่แล้ว
ทักมาไม่มีอะไรมากหรอกมาบ่นๆนี่แหละ
แพมได้ไปนี่ปะอะไรอะขอโทษนะ
เออ
ได้ไป ได้ไปนั่นบ้าอะไรนะมามางานปีใหม่
เราบนบนๆ
ใช
ของ
ไว้เราเจอกันให่ม่พรุ่งนี้นะคะคลิปที่สามนะ
ทักมาบ่นบ๊ายบา ย
อย่าลืม.